กิจกรรมความเพียรครั้งที่42.2ครับอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยาวัชสาเอเตจันเจนจราชาโนกันตพาสหราชุพิโมธมามนาพิกามุงพิกูนางสิมิติงวะนังอาถาคูนภาษานาคาเวสาราสหตันชากากัรพรสัสตตาลาอาคูปยาคาสหยาติภิ ยามมนาตะทะรัตถาจากอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโคศปาคาสมิติงวานังเยนาคราเชสหาสาหารันติทิพาธิชาปากิวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวนะนัมชักปตาจิตลาสุปันนาอิติเตสานามังอาภยันตานาคราชานมาสิสุปัน,นโตเขมะมากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะหยันตา นาคาสุปันนาสารณะณะกังสุพุทธังชิตาวชิระหาเถนะสมุทังอสุราชิตาพาตโลภาวะวาสะวเสเต,เตอิทิมันโตยัสสีโนโการกัญชามหาพิสมาอสุราฐานะเวขา,าเวปัจิติสุจิติจะปะหาปะหาราโทนมุาาจีสหสตัญจัปปริปุตตานังสัพเเวโรจนะอนมะกา สันนยหิตวาพลิงเสนางปราหุงพันพันทะมุปปาขมุงสมะโยธานิพัทันเตสพิขูนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจาตเตโชวาโยตธาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมโจะยาสสาสาเมตาการุณากายิกาอาคูเทวา ยสัสสีโนสสเตเตสะทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตสติมันโตวันนมันโตยสัสสีโนมทธามนาพิกามงพิกูนางสิมิติงวะนางเวนทูจเจวาสหารีจักอสมาจัตทุเวยมาจันทัสุปานิสาเทวาจันทามาคูปุรกิตวาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาสวัสูนางวัสโวเศโทสโกปาค้าปูดินทโท สเ,ทเทสตเตชาทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุจิมันโตนาวันโตยสัสสินโนมทามนาพิเกามงปิคุนังสมิติงวะนังอาถาคูสาภูเทวาชาลามก,กิสิกาลิวะอริทกาจะรโอชาจ่าอุม,มาปุปะน,นิพาสิโนวลุนาสหาธรรมมาจากอะจุตาจากอเนชากาสุรยาศุจิลาอาคูอาคูาควัสวะเนสินโนเ,ทเทสเตชาทากายาสเพนนัตตวันนิโน อิที่มันโตจุติมันโตวนวันตัยส,สัตสิโนโมุามนาภิกาโมงภิกขุนังสมิติงวะน้งสามานามหาสามานามนุสสามนุสุตตมาชากิตปะสุกิตาปาทูสิกาอาคูมโนอาคูมโนปะทูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตะวาสินโนปราคามหาปราคาอาคาเทวา ยัสสิโนสเสสเตสตากายาสเพนนันตตวนิโนอิทิมโตจุติมันโตนาวันโตยัสสิโนโมุทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติมุนังสุกาการะดุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะคันหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสตามัตตาหาราคชามิสกาจะยัสสิโนธานายังอาคาปาจุนโนโยทิสาพะอภิวัตสติ เกษเาธากายาสเพนะตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวนนวันโตยัสสิโนโมทามนาพิกามงพิขูนางสมิติวงวนั้นเขมิกาจุสิตายามาการทกาจะยัสสิโนสัมพิตกาลามาเศทาโจตินามาจะอสวานิมานะรติโนอาคูอถาคูปารานิมิตาเกษเจ้าธากายาสเพนะตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามนาพิกามงพิขูนางสมิติวงวนั้น สเตเตเทวานิกายาสเพนาัตาวนิโนนามันวะเยนะอาคันชุอาคัฉุงเยจันเยสัทิสาสหปะวุธาชาติมังขีรังโอคะตินะมะนาสวังทักเขโมคะตะลันนาคังจันเถ จันทวะอสิตาติตังสุภามาปรมาตโตจากปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรโอติโสจากโสปาคาสมิติวนังสหัสพัพมะโรโอกานังมหาพมัมมาปิติติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิมากโายยัสสีโสทเสธะอิสลาอาคูบัญเจกวะ,ะวัติโนเนตัน์จ่ามัจโตอาคาบหาริโต ปริวาริตโตเตจจสัพเพอภิกันเตสินเทเจเวสพมเกมาราเสนาอภิกามิัาษาการทัสมันทิยังเอตคันทัตถาพันทถาลาเกนะพันธามัตุโวสมันตาปริวาเทเระมาโวมุจิถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอัเปสยัยปานิโนตละมหาจัตสลังกตวานะเถระวัง ยะถาปวุสโกโมเมโคธานะยันโตสวิจุโกตทาสโสป,ป,ปัจจุทาวติสังคุธโธอสัสยังวเสตันจสัสพ,พังอภิญญาวะวคิตวานะจักุมาต,ตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมารักเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิกวุเตจัเตจะอาตับปะมะกรรงสุตวาพุทธศาสาตนัง วิตาลาเคหิปากามมงเนสังโลมปิอิชยุงสพเพวิชิตาสังคมาพยาตีตาสัญสติโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุธาติบทสวดจุลชยปกรณนโม,มเมพุทัสเตชะสาแตละนะแตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายะประเมสุราอิทธิพัมมาจะอินทจะอินทาจะ จตุโรกาคัมภีรักกาสมุธาภูตุงคังคาจะสัพพมมาชัยยะประสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธตินาทินาทีชัยยะชัยยะค้าคนละคนลนิสัยนิไยสายเซนนะไม่รู้ราชาปรณนัชีชัยยะชัยยะคัมภีรสองพีนาเคนทนาคีปิศาจพูตาภูกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลกีชัยยะชัยยะสิงคีสุทธาทานโมกขา ชัยยชัยยะวรดุณนามุขาสาตตาชัยยะชัยยะจามปาทินาคกุลคันถตกชัยยะชัยยะคาเจคนนตุรงสุการาผู้ชงสีหะยาคาทีปาชัยยะชัยยะวรดุณนามมขะยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณะสุธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทายสุชัยยะ ชัยยะชัยยะธารนินสานตินสตาชัยยะชัยะมังกราชลัญยาภาวะเกชัยยะชัยยะปรุณยะเขชัยยะชัยะลักเสสุราภูจัตเตชาชัยยะชัยะพมเเมนตัคณาชัยยะชัยะราชาธิราชศาสชัยชัยะชัยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยะอรหันตาปัจเจกาพุทธาสวังชัยยะชัยยะมเหสุโรฮาโลฮาลินเทวา ชยัชยยะชยะพัมมาสุรโขชยชยะชยะนาโขวิรุณหโกวิรุปโขจันทิมาระวิอินโทจเวเวนะเตโยกจะกูเวโรวรุโยปิตัอากิวายโยจะพาชุนโหกุมารโรตัตโกอัาสะรัสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาธโย,อ,ยอิสินโนสาวกาสภา,าชายัชายยชัยยะรามโมพระวันตุเตชยัยยะธโมจะสังโกจะทัสสะปาโรจะชยัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะสัตชัยยะโซตทิพวันตุเตเอเตนะพุทธเจเชนะหนตุเตชัยยะมังคะรังชโยปิพุทธศาสตริมิมโตอายังมรสาจจปาปีมัโตปราชโยโอโสยามโพธิมันเตปโมทิตาเจตถาปะมคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสตริมิมโตอายังมรสาจจปาปีมัโตปราชโยชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาเจตถาอินทคณาเมเฮสิโน ใช่โยปิรุษพุทธักราสิร um ิมัตโตอายังมรสาเจปาปิมัตโตปราญโยโคสยามโพธิม <impat> ันเตยปโมทิตาชัยยัตถมเทวะคณามเหสีโนใช่โยปิพุทธศักราชสิริมัตโตอายังมรสาเจปาปิมัตโตปราญโยโคสยามโพธิมันเตยปโมทิตาชัยยัตถาสุปันนาคณามเหสีโนใช่โยปิพุทธศักราชสิริมัตโตอายังมรสาเจปาปิมัตโตปราญโยโคสยามโพธิมันเตยปโมทิตาชัยยัตถานาคคณามเหสีโน ชัยโยบีปุสวศาสรสิลิมโตอายามะรสา,าเจปาปีมโตบราชโยโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชีสธาสภัมมคณามเมหสิสโนชย,ยันโตโพธิยามูเดศักยานังนันทิวัตโน